สวัสดีค่ะ เพจรานีเศรษฐีนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันนะคะ ติดตามได้เพจรานีเศรษฐีหรือติดต่อทาง แม่หมอได้เลยโดยตรงนะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สาม หก หก สี่ สี่ หนึ่ง นะคะ อ่าวันนี้เราจะมาดูดวงกันด้วยไพ่พระแม่กาลีกันนะคะ วันนี้ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เพื่อความกระชับ เพราะแม่หมอเพิ่งหัดทำวิดีโอครั้งแรกนะคะ อ่ะคนวันอาทิตย์ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่เก็บตัวใช้ความคิดของตัวเอง อยู่กับตัวเอง นะคะ ช่วงนี้จะเป็นแบบนี้นะคะ รอคอยนิดนึงนะคะ สิ่งไหนที่คนวันอาทิตย์ตอนนี้ตั้งใจจะทำอะไรนะคะ รอนิดนึงนะคะ ซึ่งไม่ใช่ช่วงนี้ในการลงทุนหรือทำอะไรนะคะ แต่ถามว่าข้างหน้าต่อไปจะทำได้ไหมทำได้นะ แต่ตอนนี้คือ ชะลอก่อนนะคะ เรื่องการงาน การงานให้ระมัดระวังปากเสียง เอกสารการติดต่อสื่อสารนะคะ ให้ระมัดระวังเลยมากๆ แก้ไขปัญหาตรงนี้ให้ได้ก่อนนะคะ อ่ะส่วนทั้งเรื่อง อ่ะการลงทุนตอนนี้ก็ที่บอก อย่าเพิ่งลงทุน นะคะ อยู่นิ่งๆไว้ก่อน ส่วนทางด้านการสนับสนุนมีคนสนับสนุนไหมมีนะคะ ขอให้แค่ท่านเอ่ยปากในการ ขอให้ คนช่วยหรือผู้ใหญ่ช่วย ถามว่ามีไหมมีนะคะ มีคนที่พร้อมจะช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ ส่วนทางด้านความรักช่วงนี้อารมณ์แปรปรวนมาก นะคะ บอกได้เลยคนวันอาทิตย์ช่วงนี้อารมณ์แปรปรวน ปรับปรุงตัวเองก่อนนะคะ ช่วงนี้ห่างได้ให้ห่าง ห่างในที่นี้คือ ห่างการปะทะช่วงนี้คือปากมากๆเลยนะคะ ให้ระมัดระวังปากเราเนี่ยมากๆเลย สิ่งไหนที่ทำแล้วทำให้กระทบกระเทือนหรือกระทบกระทั่งอะไรกันนะคะ ให้ระมัดระวังมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้ปรับปรุงตัวเอง อยู่กับตัวเองแล้วต้องปรับปรุงตัวเองด้วยนะคะ ถึงจะดีขึ้นนะคะ อ่าต่อไปเป็นสุขภาพ ถ้าสุขภาพเนี่ยให้ระมัดระวังความคิดความอ่านของเรา ระวังเรื่องด้านตาสายตาปากคอ นะคะ ช่วงนี้ให้มากๆอ่าส่วนไพ่ใบสรุปเราก็ยังบอกเลยว่าช่วงนี้ให้ระมัดระวังและ แก้ปัญหาของเก่าของตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ การลงทุนนี้อย่าเพิ่งลงทุนนะคะ หรือคิดจะทำอะไรก็ชะลอไว้ก่อนนะคะ เรามาดูดวงต่อของคนวันจันทร์นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่ะจะบอกว่าไม่ค่อยมีความสุข นะคะ ไม่ค่อยเปิดใจ หยุดคิดบ้าง คิดเยอะคิดมาก มันก็เลยไม่ค่อยมีความสุข อารมณ์อ่อนไหวนะคะ ช่วงนี้ คือประมาณว่าว่านิดว่าหน่อยไม่ได้อะตอนเนี้ย คนวันจันทร์น้อยใจ อ่ะทางด้านเรื่องการงาน การงานตอนนี้ถามว่า มีเกณฑ์ได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือขยับขยาย นะคะ แต่ถามว่าจะเป็นไปด้วยดีไหมเป็นไปได้ด้วยดีแต่ให้ระมัดระวังการพูดการจาสิ่งไหนที่เราจะได้ง่ายมันจะยากขึ้นเพราะคำพูดเรานะคะให้ระมัดระวังนะคะ การติดต่อสื่อสารเนี่ยมันต้องใช้คำพูดคำจาถ้าบางครั้งคือ เรายาก มันก็ยากตามนะคะ เพราะฉะนั้นระวังให้มากๆต่อไปเรื่องการเงินการเงินตอนนี้ จะบอกว่า เดี๋ยวจะได้เงินเข้ามานะคะ มีคนสนับสนุนช่วยเหลือในหน้าที่การงานในเรื่องเงินเนี่ยแหละค่ะแต่ขออย่างเดียวคือ เก็บเงินให้อยู่ด้วยนะคะเพราะเหมือนจะได้มาแล้วก็หลอยไหลไปนะคะเพราะฉะนั้นเก็บเงินให้อยู่ช่วงนี้นะคะ ความรัก จะบอกว่าความรักช่วงนี้ดีไหมสำหรับคนวันจันทร์ดีค่ะ ดีเลยรักบริสุทธิ์เลย จะบอกว่า รักได้ทุกรูปแบบเลยดีมากเหมือนกัน ถ้ารักแบบคู่รักนะคะก็ถือว่าดีเลยนะคะ ถ้าทางด้านแต่งงานแล้วก็คือ อ ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะเข้าหากันมากขึ้นกว่าเดิมนะคะส่วนสุขภาพให้ระมัดระวังเรื่องตา หูคอนะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะไมเกรนนะคะให้ระมัดระวัง จะบอกว่าไพ่ใบสรุปเรา นะคะคือ ก็ให้ระมัดระวังคน อย่าเชื่อใจใครง่ายๆนะคะคนวันจันทร์ช่วงนี้เรามาดูดวงกันต่อเลยของคนวันอังคารนะคะ ตอนนี้คนวันอังคารจะบอกว่าให้ระมัดระวังคนนะคะความใจร้อนของเราด้วยแล้วก็ความขัดแย้ง และโดยเฉพาะคนตอนนี้นะคะให้ระมัดระวังให้จงหนักเลยนะคะ ระวังโดนโกงโดนหลอกนะคะ แล้วก็งานเกี่ยวกับด้านต่างประเทศงานเกี่ยวกับด้านออนไลน์นะคะงานที่เกี่ยวกับเจอผู้คนนะคะทำได้เลย ใครที่ทำอยู่แล้วลุยได้เลยค่ะ ตอนนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดีของคนวันอังคารเลยนะคะ ถามว่ามีมีการเงินดีไหมดีนะคะ ดีด้วยแล้วก็มีคนช่วยเหลือสนับสนุนเราด้วยนะคะ ทั้งคนใกล้ตัวและหุ้นส่วนเรานะคะ อ่า ทีนี้ทางด้านความรักนะคะจะบอกว่าความรักตอนนี้ดีไหมก็ดีนะคะมีคน ช่วยเหลือสนับสนุนเช่นกันนะคะถ้าเป็นคนโสดได้เจอคนที่พร้อมจะ support เรา พร้อมช่วยเหลือเรานะคะ อ่าอุปถัมภ์เราได้เลยนะถ้าเป็นคนที่แต่งงานแล้วนะคะก็ คนในครอบครัวก็ช่วย ในการ ช่วยเหลือเกื้อกูลในด้านนี้นะคะในด้านการเงินนะคะ แล้วก็สายมู ความรักของคนสายมูคนวันอังคารนะคะจะเจอคนที่ใจดีช่วยเหลือเราเช่นกันนะคะ สุขภาพสุขภาพของคนวันอังคารจะบอกว่าช่วงนี้ให้ระมัดระวัง นะคะอุบัติเหตุ ความคิดนะคะเส้นเลือดเส้นในสมองอะไรประมาณนี้นะคะให้ระมัดระวัง เอาง่ายๆคือตอนนี้ไปตรวจสุขภาพได้ไปตรวจสุขภาพเลยนะคะ ช่วงนี้ให้ระมัดระวังมากๆเลยนะคะเรื่องสุขภาพอ่า ไพ่ใบสรุปเราจะบอกว่า ดีไหมดีนะคะและจะให้ดียิ่งยิ่งขึ้นอีกนะคะ ไหว้พระแม่กาลี ที่ไหนใกล้เราไปไหว้ได้เลยค่ะหรือ อ่าเรามีบูชาอยู่แล้วก็บอกกล่าวท่านเลยในการที่เราจะทำเรื่องการงานการเงินอะไรพวกนี้นะคะบอกท่านได้เลยนะคะ แล้วจะดีขึ้นจะเฮงขึ้นค่ะ ดวงของคนวันพุธนะคะดวงของคนวันพุธช่วงนี้คนวันพุธนะคะ นิ่ง นิ่งเกิน active ตัวเองบ้างนะคะ active ลุกขึ้นมาทำลุกขึ้นมาปรับปรุงตัวเองปรับปรุงให้ดีขึ้น นะคะ แล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้นช่วงนี้มันเป็นแค่บางช่วงเฉยๆช่วงนี้เราต้อง active ตัวเองขึ้นมาได้แล้วนะคะแล้วเดี๋ยวมันอะไรมันจะดีขึ้น ด้านการงานการงานถือว่าเริ่มดีขึ้นนะคะ อ่าถ้าส่วนคนไหนที่เคยที่ลงทุนอะไรไว้แล้วอ่ะจะดีขึ้นดีแน่นอน นะ อ่าส่วนทางด้านการเงิน การเงินตอนนี้จะบอกได้เลยว่าไม่มีอุปสรรค มีสิทธิ์ได้ถึงขั้นปลดหนี้ นะคะ จะไปกู้ที่สถาบันถามว่าได้ไหมได้เรื่องผ่านไหมผ่านแน่นอนนะคะช่วงนี้มันเหมือนจะคล้ายๆแบบทั้งการงานการเงินจะค่อยคลี่คลาย ไปในทางที่ดี นะคะ ส่วนทางด้านความรัก ความรักก็เช่นกันของคนวันพุธ ก็คือมีคนสนับสนุน ช่วยเหลือเหมือนกันมีคนอุปถัมภ์เหมือนกัน จะบอกว่าจะได้เจอคนถ้าเป็นคนเป็นโสดจะได้เจอคนที่ เป็นผู้ใหญ่ นะคะ ผู้ใหญ่กว่าพร้อมอุปถัมภ์พร้อมช่วยเหลือพร้อม support เลยนะคะ ส่วนคนที่แต่งงานแล้ว ถือว่าดีเลยช่วงนี้ความรักนะคะ อ่าต่อไปเรื่องสุขภาพสุขภาพตอนนี้ก็ให้ระมัดระวัง ช่วงแขน เนี่ยตั้งแต่ตรงเนี้ยไปเลย เนี่ยค่ะไปเลย ช่วงเนี้ยขึ้นไปเลย ให้ระมัดระวังเยอะๆ ถ้าไปตรวจไปเช็คได้ยิ่งดีนะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ เรื่องสุขภาพนี่เตือนแล้วนะ เรื่องสุขภาพ อย่าคิดมาก เพราะมันมีผลกับสุขภาพนะคะ ของคนวันพุธช่วงนี้นะ อ่า ส่วนใบสรุปทุกอย่างอุปสรรคมันจะผ่านไปได้แน่นอนค่ะ แต่ให้ระมัดระวัง คำพูดคำจา นะคะ คำพูดคำจา ปรับปรุงตัว ให้ดีขึ้น แล้วมันจะดีขึ้นนะคะ ช่วงนี้นะ ให้ระมัดระวังต่อกันเลยนะคะ คนวันพฤหัส คนวันพฤหัสช่วงนี้ ปัญหาที่มันรุมเร้า ปัญหาที่มันเข้ามา หรือปัญหาที่มันหมักหมมสะสมมานะคะ แม่หมออยากจะบอกว่า ต้องแก้ปัญหาตรงจุดนี้ นะ ทั้งเรื่องส่วนตัว ทั้งเรื่องการงาน ต้องแก้ปัญหา ต้องเคลียร์ ต้องตัด บางอย่างมัน ถ้าเราข้ามผ่านตรงนี้มันมาได้เนาะ มันจะ เคลียร์ในหลายๆเรื่องนะคะ แต่แม่หมอก็คือจะบอกว่า ถ้าไม่จบปัญหาตรงเนี้ย มันยังต่อไม่ได้ เนาะ พยายาม พยายามนิดนึง คือ อันไหนปล่อยได้ก็ปล่อย เรื่องการเงิน การเงินจะบอกว่าจะมีไหม มีโชคลาภ มีเงินอะไรไหม มีนะคะ แต่ก็ให้ระมัดระวังด้านเอกสาร นะคะ สมมุติว่าถ้าเราจะไป ทำธุรกรรมเกี่ยวกับทาง ธนาคารก็ให้เช็คเอกสารให้ดี หรือแม้กระทั่งเราติดต่อค้าขาย สื่อสารกับ คอนเน็กกันอย่างเงี้ยค่ะ พยายามเช็คเอกสารนะคะ ให้ดีนะคะ ส่วนเงินที่จะได้มา ให้ระมัดระวังปากตัวเองด้วย สิ่งไหนที่มันได้ง่าย ง่ายก็เพราะปากเสียก็เพราะปากได้นะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ ช่วงนี้ ทางด้านความรัก ก็จะบอกว่าคนวันพฤหัสช่วงเนี้ย บอกเลยว่าช่วงเนี้ยให้ระมัดระวังตัวเอง ปากตัวเอง คำพูดตัวเอง อารมณ์ตัวเองนะคะ แม้กระทั่งความรักก็ยังเป็นนะคะ อารมณ์ตัวเองเป็นใหญ่ ความ คำพูดคำจาอะไรบางครั้งอะเก็บได้เก็บ นะคะ ช่วงนี้เก็บได้เก็บ พัฒนาได้พัฒนา ปรับปรุงได้ปรับปรุง แล้วมันจะดีขึ้นนะคะ ส่วนทางด้านสุขภาพตอนนี้ไม่มีปัญหา นะ แล้วไพ่ใบสรุป จะบอกว่าสิ่งที่บอกมาเมื่อกี้ทั้งหมด ให้ระมัดระวัง มากๆนะคะ เป็นการเตือน ไพ่นี้เป็นการเตือนเลย เตือนให้ระวังมากๆนะคะ คำพูดคำจา เอกสาร การติดต่อสื่อสาร และปัญหาเก่า เคลียร์ค่ะ ต้องเคลียร์นะคะ เรามาดูดวงของคนวันศุกร์ต่อเลยนะคะ คนวันศุกร์ช่วงนี้นะคะ อ่า มีความลับ ยังไม่พร้อมเปิดเผย มีเหตุก็ต้องมีผลนะคะ แก้ปัญหา ในสิ่งที่ค้างคาไว้จะดี มากๆ ส่วนทางด้านเรื่องการ งาน ทางด้านการงานจะบอกว่ารอเวลาสักนิดหนึ่ง ถ้า ถามเกี่ยวกับว่างานตอนนี้เนาะมีปัญหาไหมมีปัญหา ถ้าแก้ปัญหาของเก่าได้ของเก่าได้หรือ ปัญหาที่มันเก็บมานานอย่างเงี้ยนะคะ ได้ยิ่งดีเคลียร์ได้ยิ่งดี หรือถ้าเราหวังในงานใหม่ก็รอนิดนึง นะรอจังหวะรอเวลานิดนึง นะคะ อ่าช้าๆได้พาเล่มงาม แล้วถามเรื่องการเงินถามว่าการเงินจะดีไหมก็ดีเช่นกันก็เหมือนกับแบบว่ามันพ่วงกันได้เลยก็คือ รอนิดนึงช้าๆได้พาเล่มงาม ทั้งการงานการเงินนะคะ ส่วนเรื่องความรักความรักเนี่ย ยังไม่ชัดเจน แล้วก็เป็นอะไรที่แบบ เรื่อยๆ เนาะ ความรักเนี่ยยังเป็นแบบเรื่อยๆ ให้ระวังอารมณ์ นิดนึงแล้วก็ คือง่ายๆอย่าคาดหวัง ช่วงนี้อย่าคาดหวังส่วนทางด้านสุขภาพให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับระบบภายใน หากเรารู้สึกแบบแปลกๆเนาะตอนเนี้ย ถ้าเราจะเรียกว่าสายมู นะคะะก็ให้ไปที่วัด อาบน้ำมูกน้ำมนต์ นะคะ อาบน้ำมนต์หรือไปสืบชะตาต่อชะตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วจะดีขึ้นแล้วจะบอกว่าช่วงนี้ ไพ่ใบสรุปก็จะบอกว่า ทุกอย่าง นะที่ที่บอกมาเนี่ย มันจะผ่านไปได้ด้วยดีแน่นอนแค่รอเวลานิดนึง นะคะช้าๆได้พาเล่มงามเล่มงามแน่นะคะ ได้ดีด้วย นะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้ดวงคนวันเสาร์ คนวันเสาร์ตอนนี้แบกภาระ แบกทุกอย่างเลย ตอนนี้รอบตัวเลยนะคะ จะบอกว่าปล่อยได้ปล่อยวางได้วาง อันไหนที่เราจะพอยื้อพอดึงได้เรายื้อเราดึงแต่อันไหนที่เรามันสุดแรงเราแล้วมันสุดเราละวางเลยปล่อยเลย นะคะ คือมันเกินตัวแล้วตอนนี้เกินตัวเกินเบอร์แล้วสำหรับคนวันเสาร์นะคะมันลุมเล้าเข้ามาเยอะมากตอนเนี้ยคือให้ให้วางได้วางนะ ส่วนทางด้านการงานจะมีโชคทางด้านการงาน นะคะ จะมีโชคทางด้านการงาน จะมีคนช่วยเหลือทางด้านการงานนะคะ มีคนสนับสนุนทางด้านการงาน นะ ส่วนทางด้านการเงิน อ่าจะบอกว่าช่วงนี้เข้ามาแล้วก็ไหลออกเข้ามาแล้วก็ไหลออก ช่วงเนี้ยจะเป็นช่วงสายเปย์ สายเปย์นี่คือเราเปย์นะ เราช่วยเหลือ ช่วยเหลือคนรอบข้างเราจะเตือนว่าให้ระมัดระวังอย่าบอกหมด เวลาดูดวงกับแม่หมอว่า มีร้อยอย่าบอกหมดอย่าบอกร้อย ถ้าบอกร้อยมันหมดมันไม่เหลือ นะคะพยายามบอกสักเจ็ดสิบอีกสามสิบเราก็ยังพอได้ใช้นะ พยายามนิดนึงนะคะแล้วก็อ่าโชคตอนนี้จะบอกว่าให้ไหว้ ท้าวเวส นะคะแล้วเดี๋ยว ต้องไหว้แม่กาลีด้วย คนวันเสาร์ไหว้แม่กาลี และก็ไหว้ท้าวเวสนะคะเพราะเป็นแบบนี้เนาะ ให้ไหว้ท้าวเวสแล้วจะดีขึ้นนะคะ สุขภาพเอ่อต่อไปด้านความรัก ความรักนะจะบอกว่าปรับปรุงตัวเองด่วน เลย ปรับปรุงตัวเองด่วนในที่นี้ก็คือให้ระมัดระวังคำพูดคำจา การขัดแย้งการทะเลาะวิวาทนะคะ การ ใจร้อนนะ ให้ปรับปรุงตัวเองด่วน แล้วก็ คือตอนเนี้ย มันมันมันเยอะเนาะลุกขึ้นมาปรับปรุงตัวเอง เสริมพลังเสริมแรงให้ตัวเองนะคะช่วงนี้ส่วนสุขภาพเนี่ยไม่มีอะไร อ่าแม่หมอจะบอกว่าทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดี